สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่จังหวัดเสียมเรียบครับ
จังหวัดเสียมเรียบวันนี้เราก็จะเสนออาจารย์หลักนะฮะอาจารย์หลักก็จะเก่งเรื่องอะไรบ้าง
อาจารย์รัฐครับ อาจารย์รัฐ
อาจารย์หลักได้มาหาอาจารย์หลักนะฮะ
អ៊ំ ហួយគេ ខ្ញុំមិននេះមិនមូ រ៉ាត់ទេ
ได้มาหาอาจารย์หลักแล้วครับ
រឿង
ซกสบายอาจารย์ลืมครับ
រឿង
រឿង រឿង
ชื่ออาจารย์ลืมครับซกสบายอาจารย์
สุขสบายครับ
សុខសប្បាយ
ซกสบาย
สุขสบายครับ
ซกสบายวันนี้อาจารย์จะเก่งเรื่องอะไรบ้างครับท่านผู้ชม
วันนี้อาจารย์ก็เก่งหรือเสน่ห์ครับ
อ๋อเรื่องเสน่ห์ลองช่วยถามอาจารย์ประสบการณ์กี่ปีนะฮะที่อาจารย์ทำอ่ะ
ครับ หลายอำเภอนะอำเภอบานประมาณ
เธอตั้งแต่อายุไม่ดอก
อาจารย์ทำ ตั้งอายุ18มา
อาจารย์อ๋อตั้งอายุ 18
มาដល់អាយុ 7
อ๋ออายุ 7
มาถึงตอนนี้อาจารย์อายุ70แล้วนะครับ
อ๋อ70แล้วอาจารย์ก็ทำมานานมากเลยเนาะนะฮะแล้วก็อยู่ที่เสียมเรียบนะฮะเลยเสียมเรียบไปประมาณ20โลนะครับ
เลยจังหวัดเสียมเรียบประมาณ10กิโลครับ
10โลอาจารย์ก็มีลงทองแล้วลงของแล้วก็มีปั้นหุ่นด้วยฮะแล้วก็มีสักยันต์ด้วยเนาะ
ครับ
นะฮะอาจารย์ก็จะเก่งมากเลย
อาจารย์นี่ทำได้ครบอย่างนะครับ
นะฮะ อ๋อ
อยากได้ทำเรื่องอะไรก็ได้นะครับ
ทำได้ทุกอย่างก็มีชื่อเสียงที่นี่นะฮะวันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยฮะวันนี้ได้มาบ้านอาจารย์ลืมนะครับ สิ่งที่เรานำเสนอนะฮะเป็นของแท้และดั้งเดิมนะฮะอาจารย์ก็ประสบการณ์60
ครับ
ปีเนาะทำที่นี่มานานแล้วมีคนมาเยอะไหม
แล้วมีคนมาหลายคนนะครับมีเยอะมีทุกวันเลยครับ
อ๋อมีคนมาหลายคน อ๋อมีทุกวันซกสบายหอม
សុខសប្បាយ សុខសប្បាយ
บาย อายุชนะไหม
យូអាយុឆ្នាំហើយ
เท่าไหร่อายุอาจารย์อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุอาจารย์70แล้วครับ
อ๋อ70แล้วอาจารย์หลักเนาะอาจารย์หลัก
อาจารย์รัฐครับ
อาจารย์หลักนะฮะก็มีชื่อเสียงที่เสียมเรียบก็จะมี เรื่องไสยศาสตร์และมนต์ดำนะฮะมีแก้ของได้ไหมลองถามอาจารย์ดิอย่างคนโดนผีเข้ามาแก้ได้ไหม
អូយមក យូរហើយ ខ្ញុំជូនវា មកពី ដងក៏មក ជួបអត់ជួប ជួបតា តាណា
គឺថា มีអ្នកមកចង់ថាធ្វើស្នេហ៍ឬក៏ធ្វើការពារខ្លួនអីចឹង
ច្រើនច្រើន
อ๋อเจริญเลย
มีคนเยอะครับ
อ๋อมีคนมาทำเยอะเลย
ច្រើនណាស់
อันนี้เราถ่ายแบบเซลฟี่นะฮะ ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยโอ้วันนี้ร้อนมากเนาะเรามาแบบถนนหนทางไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ
เข้าในหมู่บ้านเล็กๆใช่ป่ะมาหาอาจารย์กว่าจะเจอกันโอ้โห
ครับครับ
ពីថៃមកច្រើន
คนไทยฮะ
แล้วก็มีคนไทยมาหลายคนด้วยนะครับมาทำแล้ว
อ๋อมีคนไทยมาหลายคนมาทำแล้วส่วนมากจะทำอาถรรพ์มาทำเสน่ห์กัน
ครับมาทำเสน่ห์กัน
นะฮะแล้วที่นี่กันนะฮะอาจารย์ก็มีชื่อเสียงมากเลยนะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะ น้องถามอาจารย์ดี ถ้าเรื่องผัวเมียเนี่ยกี่วันที่อาจารย์ทำเร็วสุดอ่ะลองถามดิ
គឺថាធ្វើនឹងប្រហែលថ្ងៃមកត្រឡប់
បីថ្ងៃត្រឡប់មកវិញគ្រូសា
3วันนี่
อ๋อ3 วัน 7 วันอาจารย์ก็ทำได้แล้วอาจารย์ทำยังไงอ่ะที่อาจารย์ทำอ่ะ
ที่ทำจะอาจารย์ถามเนี่ยก็ลงสารกาทำเป็น យន់
อ๋อเป็นยันแล้วมีอาจารย์อะไรที่ยันหนักๆที่อาจารย์ทำอ่ะ ที่ยันเก่งๆของอาจารย์
ย้อนนี่เป็นเซนใส่ด้วย
อ๋อที่เส้นใส่อ๋อเส้นใส่ที่ตะกรุดสแกนะ
ครับเป็นสการ
อ๋อเป็นคาถาใช่ป่ะอาจารย์ก็จะทำเป็นเรียกจิตเรียกใจใช้แฟนใช้คนรักแล้วก็ให้กลับมาเร็วเร็วพันแล้วมีการลงทอง
ครับกระถา ครับ ครับ
ส่วนการปั้นหุ่นก็เป็นหุ่นสีผึ้งบางทีอาจารย์ก็ทำเป็นลูกๆแล้วสัก
ครับเป็นหุ่นใส่
สลักชื่อเข้าไปใส่เข้าไป
ทำลูกทำ
นะฮะ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะครับที่ได้มาที่หมู่บ้านนี้นะฮะเราก็ยินดีเลยนะฮะอันนี้บองก็ พามานะบองซกสบายบองอันนี้บองร้านนะฮะอันนี้ลูกคุณลานนะฮะก็พามากันมาลุยกันโอ้ร้อนมากเลยวันนี้ ผมก็ยินดีมากเลยเดี๋ยวให้อาจารย์สวดคาถาอะไรที่ขลังๆหน่อยดิสวดเลยสวดดังๆ
ก็จะทาก็ทั่วมาเฟยก็คลังคลัง
ខ្លាំងហើយធ្វើឲ្យ ខ្លាំងហើយធ្វើម៉េចឲ្យខ្លាំងហើយ
ได้
ทำแผงแล้ว
อ๋อทำแผงสวดเลยสวดเลยสวดเป็น
ครับ
sample หน่อย
ครับสดๆเหรอครับ
สวดสวด
ធ្វើខ្លាំងពេញធឹង ហើយ
ทำสดๆเธอ
อ๋อ อ๋ออาจารย์ทำสดๆไปแล้วอ๋อ
ทำหมดแล้ว
อ๋อต้องมีพิธีต้องมีอะไรนะฮะเราก็ยินดีมากเลยที่อาจารย์วันนี้เราก็ได้มาที่นี่นะครับโอ้ฝนก็จะตกนะ อาจารย์ลองสวดสาริกาขลังๆให้ฟังหน่อยดิสวดสาริกา
អើសាលកាខ្លាំងហើយសាលកា
สารกา
ព្រោះ សាលកានៅប្រទេសកម្ពុជាខ្លាំងណាស់
อ๋อที่กัมพูชา
ដៃ អង្គ
ก็ต้องเอามาនិយាយ ភាសាខ្មែរ
ก็ขลังอยู่แล้วใช่ไหมไม่เป็นสาขแมแล้วก็อาจารย์ก็จะมีความสุขมากที่มีลูกค้ามาแล้ว
ครับ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลยแล้วที่เสียมเรียบอาจารย์ก็ดังมากเลยเนาะ
ก็ดังด้วย
ดังดังด้วยนะครับครับผม
ก็ติด
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับวันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนำเสนอสิ่งที่ดีๆสำหรับผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็มาที่เสียมเรียบนะครับก็โจเจ็ตอาถรรพ์พระจองอาถรรพ์นะ พยมโจเจ็ตสริกาหน้ามุกนะลงมุกลงอะไรต่างๆเราก็จะมีความสุขมากสำหรับคนที่ไม่มีเงินมีทองเราก็สามารถที่จะเรียกได้นะฮะโดยอาจารย์นี้ก็ลงเขียนจานเขียนยันครับผมขอบคุณเจริญเจริญ